สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการดีจิงไฮเทคดีจิง for your life นะครับ กลับมาพบกับผมครับตะบีมิกซ์ครับ
ค่ะ ค่ะ และดิฉันนาริถารัตนมงคลกุลค่ะ เจ้าเก่า
ใช่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ต้องเจ้าเก่านะ
เจ้าเก่าเขาจะได้รู้ไง เห็นหน้าเราสองคนแน่นอนเลย
ถูกต้องครับ แน่นอนฮะนาทีทองแน่นอนนะครับ
ค่ะ
แล้วรายการเราเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ
เราจะสรรหาสิ่งดีๆ มีประโยชน์ครับผมนำมามอบให้เป็นของขวัญ ให้เป็นของที่ระลึกครับกับเทศกาลวันสำคัญต่างๆนะฮะแล้วเทศกาลที่ใกล้เข้ามาถึงแล้ว
ค่ะ อ่า
นั่นก็คือเทศกาลวันสงกรานต์นั่นเอง หรือว่าปีใหม่ไทยนะครับ
ค่ะ จ้ะ
ว่าแต่ว่าปีที่แล้วครับ
ทำไมคะ
คุณได้ให้ของขวัญอะไรให้กับตัวเองยังครับ
ได้เยอะเลยค่ะ
ได้เยอะเลยเหรอครับ
แน่นอนสวยๆอย่างดิฉันค่ะ
โอ้โหผมว่าจะให้อะไรคุณสักหน่อยละ
ไม่ค่ะ คุณต้องฟังให้จบค่ะได้ความเหน็ดเหนื่อยค่ะ
ฮะ ยังไงครับ ได้ความเหน็ดเหนื่อยโอ้ยสุดยอดเลยนะฮะ
โอ้ยสุดๆเลยอะค่ะ
ชีวิตนี่น่ารันทดมากนะฮะ
ดูน่าสงสารไหมคะ ดูน่าสงสารไหมคะ
อะไรนะฮะ น่าสังเวชสุดๆครับ
โอ้โห ใจร้ายมากค่ะคุณผู้ชม
โอเคไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมครับฟังดีๆฟังทางนี้คุณด้วยนะครับแน่นอนฮะสำหรับรางวัลชีวิตนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ครับผม ค่ะ
สำหรับใครที่เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมานะครับ มาตลอดทั้งปีแล้ว
ค่ะ
แล้วอยากจะได้นาฬิกาดีๆ ทันสมัย
อืม ค่ะ
รูปลักษณ์สวยหรู
ว้าว
ไม่กระจอกใส่ได้ทุกสถานการณ์
ค่ะ
ลุยทุกสภาวะ
โอ
คุณสม้บัติครบครันแบบนี้นะฮะ เราก็คงหนีไม่พ้นครับ
ค่ะ
นาฬิกาแบรนด์เนมดังๆฮะ ราคาหลักหมื่นหลักแสนเอามาใส่โชว์
โอ้
เอามาใส่เท่กัน
ขอบคุณค่ะคุณตาใจดีสุดๆเลยอะ
ครับ ไม่เป็นไรครับ
ซื้อให้เหรอ
แน่นอน
คุณผู้ชมคะสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ใครอยากจะคว้าเงินหมื่นเงินแสนใช่ไหมคะ อยากจะเก็บไว้นิ่งๆ แต่คุณรู้ไหมคะว่าวันนี้
ครับ ครับ
ทั้งคุณและคุณผู้ชมค่ะ ทางรายการของเรามีทางออกดีๆค่ะ ให้กับคุณผู้ชมด้วย เฉพาะรายการนี้รายการเดียวเท่านั้นค่ะ ที่กล้าท้าพิสูจน์สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่สนใจกำลังมองหานาฬิกาดีๆนะคะ ที่มีคุณสมบัติครบครันตามที่เราต้องการเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์สไตล์แบบเดียวสไตล์เดียวกับแบรนด์เนมดังๆอะไรอย่างนี้
ครับ ฮะ
ที่คุณไม่ต้องเสียเงินหลักหมื่นหลักแสนค่ะ แต่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง
เพียง
999 บาทเท่านั้นค่ะ จ่ายตังค์ยังเนี่ย
999 ฮะ
จ่ายตังค์ยัง
เงียบเงียบ
มีเหมือนกัน
<laughs> ว้าย
999 บาทเท่านั้นค่ะเรียกว่าซื้อไปแจกเนี่ยโหยป๋าๆอย่างคุณเนี่ยขนหน้าแข้งไม่ร่วงแน่นอน
ครับ โอ้จะล่วงได้ไงล่ะครับ
เชื่อว่าสาวๆน่าจะเยอะ
ครับ
คุณซื้อไปเลยแจกเลยค่ะ เพราะว่า
คุณอย่าลามปามครับ
ฮะ
อย่าลามปามฮะ
ทำไมคะ
สาวๆเยอะไม่มีนะฮะไม่มีฮะ
ไม่มีนะ เอาซื้อไปแจกเด็กๆเด็กๆคือแบบบางคนเขาอยากได้ไง
ฮะ อ๋อพ่อแม่พี่น้อง
ใช่มันราคาถูกมาก 999 โอเค
น้องชายผมมีไง สไตล์เดียวกัน
คุณอยากรู้ไหมว่าคุณสมบัติที่มากกว่านี้ ขนาดบอกราคานี่รีบซื้อแล้วนะเนี่ย
รีบซื้อเลยฮะ
เราไปชมกันเลยค่ะว่าหน้าตาความสวยหรูทันสมัย และรูปลักษณ์ที่ตรงตามความต้องการกันเลยนะคะ ขอเชิญเลยค่ะ
แน่นอนครับแล้ววันนี้นะฮะรหัสของเราที่เราจะนำมามอบให้กับคุณผู้ชมนะครับรหัสก็คือนาฬิกาดีจิงดิจิตอลนั่นเองนะครับนาฬิกาดิจิตอล2ระบบครับใช้ได้ทุกสถานการณ์จับเวลาตั้งปลุกเรืองแสงในที่มืดคุณภาพกันน้ำได้อีกด้วย
ค่ะ อืม สุดยอด
นะจากราคาปกติครับ 3,900 บาท
ค่ะ
ขายเพียง 999 บาทเท่านั้นครับพิเศษโทรสั่งจองตอนนี้เปิดตัว100ท่านแรก
ค่ะ ค่ะ
แถมเสื้อดีจิงดิจิตอลแจกให้ฟรีอีกหนึ่งตัวรีบโทรสั่งจองก่อนนะฮะก่อนที่ของจะหมดครับ
อืม แถมเสื้ออีกเหรอ
แถมเสื้ออีกมูลค่าเท่าไหร่คุณรู้ไหม
500 ใช่ไหม
แม่นแล้ว
500 บาทเนี่ยแถมฟรีให้กับคุณผู้ชมเลยนะคะ
ครับ ครับผม
เอาละค่ะ ต่อไปนี้สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอณขณะนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
บอกเลยค่ะว่าเป็นนาฬิกาข้อมือสำหรับคุณผู้ชาย แข็งแรงทนทาน สไตล์สวยเท่ บอกเลยเลยว่าใส่ได้ทุกสถานการณ์ มาพร้อมกับคุณสมบัติครบครันเลย
ครับ
แล้วคุณเห็นไหมคะ เข็มที่วิ่งอยู่คุณรู้ไหมคะมันคืออะไร รู้ไหมรู้ไหม
เข็มที่วิ่งอยู่ไวๆเนี่ยเหรอ
ใช่
ทำไมจะไม่รู้ล่ะครับ
ไหนบอกมาสิ
นั่นก็คือระบบอนาล็อกนะฮะกึ่งดิจิตอลครับ
เฮ้ย สุดยอดอะ
คุณลองนึกนะฮะคุณผู้ชมลองนึกดีๆนะครับ
รู้ได้ไงอะ
สมัยก่อนเนี่ย
ฮะ
เวลาเราจะหมุนเข็มอะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าถ่านมันอ่อน
ค่ะ
นึกออกไหมฮะนาฬิกามันไม่ตรงเราก็ต้องหมุนเม็ดมะยม
ค่ะ อืม เราไปดูของคุณแม่ที่บ้านก็ได้
อาม่าดีกว่า
โอ้โห คุณดูถูกกันมากเลย
ไม่ของคุณแม่เนี่ยเม็ดมะยมจะเม็ดเล็กครับแต่ถ้าอาม่าเนี่ยเม็ดใหญ่
อ๋อ มันก็เป็นตามกาลเวลา มันเหมือนกับยุคสมัยนี้ไง
<laughs> ถูกครับ
เออ มันยุคไฮเทคแล้ว มันก็ต้องมีอะไรที่มันไฮเทคใช่ไหมล่ะ
นะ นาฬิกาของเรานะฮะก็จะหมุนเหมือนตามข้อมือผมอยู่นี่นะครับเห็นไหมจะหมุนเรื่อยๆพอจะให้มันหยุด
ค่ะ เอาเขามีโชว์อยู่แล้ว โชว์อยู่
เราก็กดปุ๊บเดียวมันก็หยุดละ
ใช่นะคะนี่แหละค่ะนาฬิกาดีจิงดิจิตอล 2 ระบบนะคะ
นะ ครับ
ออกแบบได้อย่างสวยงามมากๆ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะ ใส่ได้ทุกชนชั้น ทุกระดับไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น
ครับ
วัยทำงาน นักเรียน นักศึกษาก็ใส่ได้ หรือว่าคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายนะคะ เช่นการท่องเที่ยว อย่างคุณเนี่ยชอบขี่บิ๊กไบค์
ครับ ครับผม
คุณก็ใส่ได้ หรือว่าแบบสมบุกสมบันเช่น ลุยน้ำ
ครับ
ลุยไปเลย ลุยฝน แล้วก็ปั่นจักรยานค่ะ
ครับ ครับ
หรือว่าปีนหน้าผากีฬาอย่างนี้คนชอบนะ
ครับ
หรือว่ากีฬาสุดโปรดที่คุณชอบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสามารถจับเวลา
ครับ
วัดความไวแล้วก็แข่งกับความเร็วนะคะตอบโจทย์ได้ทุกระดับทั้งงานหนักงานเบาที่ได้รับความนิยมสูงสุดในขณะนี้นะคะ
ครับ โอ้โห ฮะ
ก็บอกเลยค่ะว่าต้องนาฬิกาดีจริงดิจิตอลเท่านั้นนะคะ
ครับ
ขอเชิญเลยคุณ
เอาละฮะรหัสนะครับดีจริงดิจิตอลนะครับรีบยกโทรศัพท์นะฮะและรีบกดเบอร์นะฮะเราขึ้นให้หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านรีบโทรมาครับท่านจะได้รับนาฬิกาดีจริงดิจิตอล2ระบบใช้ได้ทุกสถานการณ์ทั้งงานหนักงานเบาจับเวลาตั้งปลุกเรืองแสง
ค่ะ
มีไฟดูได้ในที่มืด
ค่ะ
คุณภาพเนี่ยกันน้ำได้ 100% นะฮะจากราคาปกตินะครับ
อืม
3,900 บาทเปิดตัว100ท่านแรกนะครับขายเพียง999
ค่ะ
บาทเท่านั้นครับพิเศษ
ถูกมากค่ะ
โทรสั่งจองตอนนี้100ท่านแรกนะครับแถมเสื้อดีจริงดิจิตอลมูลค่า500 บาท
ค่ะ
แจกให้ฟรีๆเลยนะฮะอีกหนึ่งตัว
อืม ค่ะ
รีบโทรสั่งจองด่วนนะครับก่อนที่ของเนี่ยจะหมดครับ
ค่ะ ตอนนี้ไปครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้ว
แน่นอนค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เราพูดไปเนี่ย
โห
คือทุกคนเนี่ยอยากจะได้มาครอบครองราคาถูกขนาดนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะ
ฮะ ราคานี่โอ้โห
สะเทือนวง
ผมนี่ไม่คิดเลยนะเป็นผมนี่ไม่คิดเลย
สะเทือนไหม สะเทือนวงการ
สะเทือนแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
พร้อมลุยทุกสถานการณ์กับนาฬิกาดีจริงครับ
เท่ๆอย่างผมต้องดีจริง
เท่สปอร์ตต้องดีจริงครับ
นาฬิกาที่ผมเลือกต้องดีจริงครับ
ใช้แล้วมั่นใจดีจริงครับ
ผมพร้อมลุยทุกสถานการณ์เพราะมีนาฬิกาดีจริง
นาฬิกาดีจริงดิจิตอล2ระบบเนี่ยนะคะ จุดเด่นค่ะ อยู่ที่การออกแบบหน้าปัดค่ะคุณ ถือว่าเป็นแม่เหล็กสำคัญนะคะที่จะดึงดูดความสนใจของคนในสังคมได้เป็นอย่างดีค่ะ
ครับ
เพิ่มความพิเศษที่หน้าปัดให้โดดเด่นกว่านาฬิกาทั่วไป ด้วยระบบดิจิตอลและระบบอนาล็อกค่ะ
ครับ
คือแบบเข็มและแบบตัวเลขที่สามารถใช้งานได้จริงไม่ใช่เพียงเพื่อความสวยหรูดูเท่ตามสไตล์เท่านั้น
ครับ
นอกจากตัวเลขที่มันใหญ่สะใจแล้วเนี่ยนะคะ ตัวเข็มคุณเห็นไหมยังสามารถเรืองแสงดูเวลาในยามค่ำคืนได้อีกด้วย
เห็นครับ เท่อะ
เวลาดูหนังไงกดปุ๊บอ๋อรู้เวลาใช่ไหมหรือจะเพิ่มความสว่างให้ชัดมากขึ้นก็ได้นะ
ครับ
ท่านสามารถเปิดไฟที่ตัวเรือนเห็นไหมเห็นไหมแล้วก็ใช้งานได้ทุกสถานการณ์มันเป็นสัญญาณส่งข้อความ
ว้าว สุดยอด ครับ
คือเหมือนว่าขอความช่วยเหลือในยามฉุกเฉินมันได้ด้วยไงคุณ
โอ้ แน่นอนจริงๆอะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
รหัสดีจริงดิจิตอลนะครับ
ค่ะ
ท่านจะได้รับนาฬิกาดีจริงดิจิตอล2ระบบนะครับใช้ได้ทุกสถานการณ์ทั้งงานหนักงานเบาจับเวลาได้นะฮะทั้งปลุกเรืองแสงมีไฟดูได้ในที่มืด
ค่ะ
คุณภาพนะฮะกันน้ำได้ 100% นะครับจากราคาปกติครับ
ค่ะ
3,900 บาท
ค่ะ
เปิดตัว100ท่านแรกนะครับ ขายเพียง 999 บาทเท่านั้นครับ
ค่ะ
พิเศษโทรสั่งจองตอนนี้100ท่านแรก แถมเสื้อดีจริงดิจิตอลมูลค่า 500 บาท แจกให้ฟรีๆอีกหนึ่งตัว
ใช่แล้วค่ะ คือที่สำคัญคือต้องรีบไง
ครับ
เพราะว่าถ้าช้ามันหมดจริงๆ
ต้องรีบ
แล้วก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมทุกท่านที่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของกับนาฬิกาดีจริงดิจิตอลนะคะ
ครับ
นาทีนี้ไม่ต้องคิดมากแล้ว เป็นโอนะคือด้วยความที่ถ้ามีโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆตัวนี่คือกดแล้วนะ
คิดทำไม ครับ
กดแต่ว่าก็กลัวว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่ได้อยู่ในร้อยสายนั้น ก็เลยให้โอกาสคุณผู้ชมนะคะ
อ่า
เพราะว่าเราให้จำนวนจำกัดนั่นเองนะคะ100 ท่านแรกเท่านั้นอย่างที่บอกไปนะคะว่าจากปกติราคา
ครับ
3,900 บาท
ครับผม
ให้ท่านเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง 999 บาทเท่านั้น แล้วต้องฟังดีๆนะไม่ได้ให้กันทุกคนนะ
999 ครับ
แล้วก็ไม่ได้ขายทั้งวี่ทั้งวันนะ ไม่ได้ยืนพูดอยู่อย่างนี้ทั้งวันนะ จะบอกให้ เฉพาะช่วงรายการนาทีทองสายสดเท่านั้น
ครับ ครับ
โทรสั่งจองตอนนี้100ท่านแรกนะคะ ก็จะได้รับฟรีไปเลยนะคะ เสื้อดีจริงดิจิตอลราคา 500 บาท แถมฟรีให้อีก1ตัว อย่าลืมกับรหัสนะคะ แล้วก็กับรหัสอะไรคุณบอกอีกทีซิรหัส
รหัสดีจริงดิจิตอลนะครับ ท่านจะได้รับนาฬิกาดีจริงนะฮะดิจิตอล2ระบบใช้ได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือว่างานเบา
ค่ะ
จับเวลาได้นะครับ ตั้งปลุกได้ เรืองแสงมีไฟดูในที่มืด
ค่ะ
คุณภาพกันน้ำได้ คิดดูดินาฬิกาดิจิตอลอะไรกันน้ำได้
อืม ค่ะ นั่นน่ะสิสุดยอดมาก
มีที่นี่ที่เดียวคุณผู้ชม
ดีจริง
ดีจริงนะฮะ ดีจริงเท่านั้นจากราคาปกติครับ
ค่ะ
3,900 บาทนะครับ เปิดตัว100ท่านแรกครับขายเพียง
ค่ะ ค่ะ
999 บาทเท่านั้นนะฮะพิเศษครับ
อืมค่ะ
โทรสั่งจองตอนนี้100ท่านแรก
ค่ะ
แถมเสื้อดีจริงดิจิตอลมูลค่า 500 บาท
อืม
แจกให้ฟรีๆเลยอีก1ตัวนะครับ รีบโทรมาจองนะฮะ ก่อนที่ของจะหมดตอนนี้จะหมดแล้วนะ
ค่ะ มันแน่นอนอยู่แล้วยังไม่หมดนะคะ
ครับ
ผมกำลังจะบอกว่าความสามารถอื่นๆมีอีกหลากหลายเลยค่ะ
จริงปะเนี่ย
นาฬิกาดีจริงดิจิตอลยังมีอีกมากมาย
มีอีกเหรอฮะ
มีคุ้มค่า
คือแค่นี้นี่แบรนด์เนมก็แทบร้องแล้วนะครับ
คือบอกเลยว่าคุ้มค่าเกินราคาเพราะว่ามากกว่าที่เรานำมามอบให้กับคุณผู้ชมนะคะได้เป็นเจ้าของกันทั่วหน้าเลยได้อย่างสะใจเลยสมกับที่รอคอยกันเลยทีเดียว
ฮะ ครับ มีอะไรบ้างครับเนี่ยคุณ
นาฬิกาดีจริงดิจิตอลเนี่ยนะคะยังสามารถทำได้เพิ่มเติมอีกมากมายดังนี้ค่ะฟังดีๆนะคะเห็นที่คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะจับเวลาเพื่อบันทึกสถิติความเร็ว
ครับ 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 จับเวลาเพื่อบันทึกสถิติความเร็ว
ใช่
โอ้โห นี่มันเหมาะกับผมมากเลยนะเนี่ย
เหมาะคนที่ชอบใช้ความเร็วอย่างคุณ
ผมชอบแข่งรถในสนาม
อันนี้บันทึกได้ด้วยนะ
ผมก็ต้องซ้อมไง
ค่ะ
คือให้รอบมันแบบได้น้อยที่สุดอะ
อันนี้จับ
เวลาจับเวลาได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่แค่จับเวลาอย่างเดียวมันสามารถบันทึกได้ไง
มีอะไรอีกครับ บันทึก
ที่บอกไปว่า
ครั้งที่ 1 2 3 4 พระเจ้า
ค่ะ สามารถที่จะรู้ตัวเองว่าเอ้ยสถิติรอบนี้มันเป็นยังไง สำหรับกีฬาอย่างคุณ
สุดยอดอะ
และยังไม่พอนะคะสามารถ
มีเหรอครับ
มีโถไม่อยากจะพูดเลยมันเยอะมากเลยคุณจริงๆยังสามารถตั้งเวลาปลุกบางคนนี่นะคะแบบว่าโอ๊ยนาฬิกาปลุกอยู่ไกลเหลือเกินขี้เกียจก็ไม่ตื่นอีกตั้งไว้เลยในข้อมือนอนสวยๆใส่
ครับ ฮะ อันนี้ทั้งหมู่บ้านได้ยินชัวร์
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะสามารถเตือนเวลานัดหมายที่สำคัญได้ด้วย
นะฮะ นี่แหละสำคัญคุณผู้ชม
เวลามีประชุมนะคะตั้งไว้เลยในนาฬิกาของเรา
ครับ นาฬิกาครับ
แล้วก็มีตัวเลขนะคะบอกวันที่ด้วยและที่สำคัญค่ะเพื่อให้โดดเด่นไม่ซ้ำใครนะคะ
นะ ครับ
เรายังมีให้เลือกอีกมากมายคือหลายสีคุณเห็นไหมเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ดู
คุณผู้ชมดูทันไหมคะ
มีตั้งหลายสีสีแดงสีเขียวสีฟ้า
ต้องรีบกันนะเลือกกันเลยจ้า
คุณชอบสีอะไร
สีแดง
ผมชอบสีฟ้า <laughs> ครับผมครับผม
มันมีหลายสีเลยเพียบเลย ใช่ค่ะนะคะสีเขียวก็สวยนะ
ฮะ สวย
อยากได้ทุกสีเลย
มีขาวเขียวด้วยมีเขียวเหลือง
โอ้ยตายแล้วต้องซื้อกี่เรือนเนี่ย
มีสีฟ้าขาว
โอ้ว่าซื้อทุกเรือนเลยดีกว่า
ซื้อทุกเรือน
ราคา 990
ปะปายของผมนะทุกเรือนอยู่แล้ว
จ้ะโอ้วันนี้อยากจะใส่สีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
ออกไปอีกวันหนึ่งใส่สีนึงสุดยอดอ่ะงั้นเอางี้
ครับ
คุณช่วยย้ำรหัสอีกสักครั้งหนึ่งสิคะ
รหัสนะฮะย้ำอีกหนึ่งครั้งนะฮะชัดๆนะครับฟังกันดีๆนะฮะแล้วไม่ต้องตัดสินใจอะไรนานเลยและรีบโทรเข้ามาสั่งซื้อนะครับ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รหัสดีจริงดิจิตอลนะครับท่านจะได้รับนาฬิกาดีจริงดิจิตอล2ระบบ
ค่ะ
ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับทั้งงานหนักงานเบา
อืม ค่ะ
จับเวลาได้ทั้งปลุกเรืองแสงนะฮะมีไฟดูได้ในที่มืดครับคุณภาพกันน้ำได้แน่นอนนะฮะราคาปกติเนี่ย
ที่บอกไปแล้ว ค่ะ จ้ะ ค่ะ
เราขายนะฮะ
อืม
3,900 บาท
ใช่ค่ะ
ราคาปกตินะฮะ
อืม
100 สายนะฮะท่านแรกเท่านั้นนะครับเราขายเพียงนะครับฟังดีๆนะฮะ999
ค่ะ ค่ะ
บาท
100ท่านแรก
100ท่านแรก
นะคะที่จะได้รับไปพิเศษเลยนะคะ
ครับผมพิเศษกว่านั้นนะฮะโทรสั่งจองตอนนี้100ท่านแรกนะครับแถมเสื้อดีจริงดิจิตอลนะครับมูลค่า500
ยังไม่หมดนี่พิเศษกว่านั้นอีก
บาท
ค่ะ
แจกให้ฟรีอีก1ตัว
คือฟังมานี่นะคะคุณสมบัติเนี่ยมันเยอะมากแล้วแต่มันยังมีอีกค่ะคุณผู้ชม
มีฮะ
มันยังมีอีก
มีอีกเหรอครับ
ใช่จะบอกว่าส่วนที่สำคัญเลยนะคะยังไม่หมดเพราะว่าตัวสายนะคะเราเลือกใช้ซิลิโคนเกรด
ฮะ ยังไงครับ ครับ
A
โอ้มิน่าล่ะผมว่าทำไมมันนุ่มเพราะปกติเนี่ยนาฬิกาทั่วไปนะถ้าใส่ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวข้างแขนเราจะเป็นแผล
ใช่ไหม ค่ะ อ๋อเป็นรอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันจะคัน
อันนี้เราเลือกซิลิโคนเกรด
นึกออกไหม
A
โอ้โห
เพื่อออกแบบให้เหมาะกับการใช้งานจริงทุกสถานการณ์ทั้งงานหนักงานเบานะคะเพื่อให้สอดคล้องกับข้อมือเวลาสวมใส่เนี่ยคุณผู้ชมซื้อไปจะต้องรู้สึกสบาย
ครับ ยอดอ่ะ ครับ โอ้โห ครับ ครับ
รู้สึกคล่องตัวและซิลิโคนเนี่ยนะคะมันมีความยืดหยุ่นแข็งแรงทนทานใช้งานได้ตลอดกาลเลยค่ะ
ครับ และที่สำคัญที่สุดนะฮะคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นหัวใจของการทำงานเลยก็ว่าได้นะครับ
จ้ะ ค่ะ
นาฬิกาดีจริงดิจิตอล2ระบบนะครับตัวเครื่องเนี่ยจะต้องสั่งนำเข้าจากต่างประเทศเท่านั้น
ค่ะ
นะฮะ
จ้ะ
สั่งทำเป็นกรณีพิเศษครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพคุณภาพกันน้ำได้อย่างมั่นใจ พร้อมใบรับประกันฟรีค่าบริการ รับประกันคุณภาพขึ้นโลโก้ดีจริงไฮเทคเท่านั้นเดี๋ยวผมย้ำอีกครั้งหนึ่งรหัสดีจริงดิจิตอลนะครับอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ เพื่อ โอ้ได้ กลัวคุณผู้ชมจะไม่ทัน
กลัวจะไม่ทัน
อ้าวย้ำปะ
นะฮะท่านจะได้รับนาฬิกาดีจริงดิจิตอล2ระบบนะฮะหลังจากที่คุณผู้ชมแจ้งรหัสดีจริงดิจิตอลมาแล้วนะครับนาฬิกาใช้ได้ทุกสถานการณ์ทั้งงานหนักงานเบาจับเวลาทั้งปลุกเรืองแสงมีไฟดูได้ในที่มืดคุณภาพเนี่ยกันน้ำได้
ค่ะ สุดยอด
นะฮะราคาปกติ 3,900 บาทนะครับเปิดตัว100ท่านแรก
ค่ะ ค่ะ
ขายเพียง 999 บาทเท่านั้น
ค่ะ
พิเศษโทรสั่งจองตอนนี้100ท่านแรกแถมเสื้อดีจริงดิจิตอลมูลค่า500
ค่ะ
บาทแจกให้ฟรีอีก1ตัว
ว้าว
รีบโทรสั่งจองตอนนี้นะฮะก่อนที่สินค้าจะหมด
ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้ใกล้แล้วค่ะจริงๆนะโค้งสุดท้ายแล้ว
ฮะ โอเคนะฮะ
นะคะเอาละค่ะต่อไปนี้สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอณขณะนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
บอกเลยค่ะว่าเป็นนาฬิกาข้อมือสำหรับคุณผู้ชายแข็งแรงทนทานสไตล์สวยเท่บอกเลยเลยว่าใส่ได้ทุกสถานการณ์มาพร้อมกับคุณสมบัติครบครันเลย
ครับ
แล้วคุณเห็นไหมคะเข็มที่วิ่งอยู่คุณรู้ไหมคะมันคืออะไรรู้ไหมรู้ไหม
เข็มที่วิ่งอยู่ไวๆเนี่ยเหรอ
ใช่
ทำไมจะไม่รู้ล่ะครับ
ไหนบอกมาสิ
นั่นก็คือระบบอนาล็อกนะฮะกึ่งดิจิตอลครับ
เฮ้ยสุดยอดอะ
คุณลองนึกนะฮะคุณผู้ชมลองนึกดีๆนะครับ
รู้ได้ไงอะ
สมัยก่อนเนี่ย
ฮะ
เวลาเราจะหมุนเข็มอะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าถ่านมันอ่อน
ค่ะ
นึกออกไหมฮะนาฬิกามันไม่ตรงเราก็ต้องหมุนเม็ดมะยม
ค่ะ เราไปดูของคุณแม่ที่บ้านก็ได้
อาม่าดีกว่า
โอ้โหคุณดูถูกกันมากเลย
ไม่ของคุณแม่เนี่ยเม็ดมะยมจะเม็ดเล็กครับแต่ถ้าอาม่าเนี่ยเม็ดใหญ่
อ๋อ มันก็เป็นตามกาลเวลามันเหมือนกับยุคสมัยนี้ไง
<laughs> ถูกครับ
มันยุคไฮเทคแล้วมันก็ต้องมีอะไรที่มันไฮเทคใช่ไหมล่ะ
นะ นาฬิกาของเรานะฮะก็จะหมุนเหมือนตามข้อมือผมอยู่นี่นะครับเห็นไหมจะหมุนเรื่อยๆพอจะให้มันหยุด
ค่ะ เอาเขามีโชว์อยู่แล้ว โชว์อยู่
เราก็กดปุ๊บเดียวมันก็หยุดละ
ใช่นะคะนี่แหละค่ะนาฬิกาดีจริงดิจิตอล 2ระบบนะคะออกแบบได้อย่างสวยงามมากๆเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะใส่ได้ทุกชนชั้นทุกระดับไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น
นะ ครับ ครับ
วัยทำงาน นักเรียนนักศึกษาก็ใส่ได้หรือว่าคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายนะคะเช่นการท่องเที่ยวอย่างคุณเนี่ยชอบขี่บิ๊กไบค์
ครับ ครับผม
คุณก็ใส่ได้หรือว่าแบบสมบุกสมบันเช่นลุยน้ำ
ครับ
ลุยไปเลยลุยฝนแล้วก็ปั่นจักรยานค่ะ
ครับ
หรือว่าปีนหน้าผากีฬาอย่างนี้คนชอบนะหรือว่ากีฬาสุดโปรดที่คุณชอบนะคะแล้วก็ที่สำคัญสามารถจับเวลาวัดความไวแล้วก็แข่งกับความเร็วนะคะตอบโจทย์ได้ทุกระดับทั้งงานหนักงานเบาที่ได้รับความนิยมสูงสุดในขณะนี้นะคะก็บอกเลยค่ะว่า
ครับ ครับ โอ้โห ฮะ ครับ
ต้องนาฬิกาดีจริงดิจิตอลเท่านั้นนะคะ ขอเชิญเลยคุณ
เอาละฮะรหัสนะครับดีจริงดิจิตอลนะครับรีบยกโทรศัพท์นะฮะและรีบกดเบอร์นะฮะเราขึ้นให้หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านรีบโทรมาครับท่านจะได้รับนาฬิกาดีจริงดิจิตอล2ระบบใช้ได้ทุกสถานการณ์ทั้งงานหนักงานเบาจับเวลาตั้งปลุกเรืองแสง
ค่ะ
มีไฟดูได้ในที่มืด
ค่ะ
คุณภาพเนี่ยกันน้ำได้ 100% นะฮะจากราคาปกตินะครับ
อืม
3,900 บาท
ค่ะ
เปิดตัว 100 ท่านแรกนะครับขายเพียง 999 บาทเท่านั้นครับพิเศษ
ถูกมากค่ะ
โทรสั่งจองตอนนี้100ท่านแรกนะครับแถมเสื้อดีจริงดิจิตอลมูลค่า 500 บาท
ค่ะ
แจกให้ฟรีๆเลยนะฮะอีกหนึ่งตัว
อืม ค่ะ
รีบโทรสั่งจองด่วนนะครับก่อนที่ของเนี่ยจะหมดครับ
ค่ะ ตอนนี้ไปครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้ว
แน่นอนค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เราพูดไปเนี่ย
โอ้โห
คือทุกคนเนี่ยอยากจะได้ไปครอบครองราคาถูกขนาดนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะ
ฮะ ราคานี่โอ้โห
สะเทือนวง
ผมนี่ไม่คิดเลยนะเป็นผมนี่ไม่คิดเลย
สะเทือนไหม สะเทือนวงการ
สะเทือนแน่นอนนะฮะ
พร้อมลุยทุกสถานการณ์กับนาฬิกาดีจริงครับ
เท่ๆอย่างผมต้องดีจริง
เท่สปอร์ตต้องดีจริงครับ
นาฬิกาที่ผมเลือกต้องดีจริงครับ
ใช้แล้วมั่นใจดีจริงครับ ผมพร้อมลุยทุกสถานการณ์เพราะมีนาฬิกาดีจริง
นาฬิกาดีจริงดิจิตอล2ระบบเนี่ยนะคะ จุดเด่นค่ะ อยู่ที่การออกแบบหน้าปัดค่ะคุณ ถือว่าเป็นแม่เหล็กสำคัญนะคะที่จะดึงดูดความสนใจของคนในสังคมได้เป็นอย่างดีค่ะ
ครับ
เพิ่มความพิเศษที่หน้าปัดให้โดดเด่นกว่านาฬิกาทั่วไป ด้วยระบบดิจิตอลและระบบอนาล็อกค่ะ
ครับ
คือแบบเข็มและแบบตัวเลขที่สามารถใช้งานได้จริงไม่ใช่เพียงเพื่อความสวยหรูดูเท่ตามสไตล์เท่านั้น
ครับ
นอกจากตัวเลขที่มันใหญ่สะใจแล้วเนี่ยนะคะ ตัวเข็มคุณเห็นไหม
เห็นครับ
ยังสามารถเรืองแสงดูเวลาในยามค่ำคืนได้อีกด้วย
เท่อะ
เวลาดูหนังไงกดปุ๊บอ๋อรู้เวลาใช่ไหมหรือจะเพิ่มความสว่างให้ชัดมากขึ้นก็ได้นะ
ครับ
ท่านสามารถเปิดไฟที่ตัวเรือนเห็นไหมเห็นไหมแล้วก็ใช้งานได้ทุกสถานการณ์มันเป็นสัญญาณส่งข้อความ
ว้าว สุดยอด ครับ
คือเหมือนว่าขอความช่วยเหลือในยามฉุกเฉินมันได้ด้วยไงคุณ
โอ้ แน่นอนจริงๆอะ
ใช่แล้วค่ะ ต่อมาบอกรหัสเลยค่ะ
รหัสนะฮะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งอีก10รอบผมก็ไม่เบื่อนะครับรหัสดีจริงดิจิตอลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านจะได้รับนาฬิกาดีจริงดิจิตอล2ระบบนะครับใช้ได้ทุกสถานการณ์ทั้งงานหนักงานเบาจับเวลาได้นะฮะทั้งปลุกเรืองแสงมีไฟดูได้ในที่มืด
ค่ะ
คุณภาพนะฮะกันน้ำได้ 100% นะครับจากราคาปกติครับ
ค่ะ
3,900 บาท
ค่ะ
เปิดตัว100ท่านแรกนะครับขายเพียง999 บาทเท่านั้นครับ
ค่ะ
พิเศษโทรสั่งจองตอนนี้100ท่านแรกแถมเสื้อดีจริงดิจิตอลมูลค่า500 บาทแจกให้ฟรีๆอีก1ตัว
ใช่แล้วค่ะ คือที่สำคัญคือต้องรีบไง
ครับ ต้องรีบ
เพราะว่าถ้าช้ามันหมดจริงๆ แล้วก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมทุกท่านที่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของกับนาฬิกาดีจริงดิจิตอลนะคะ
ครับ
นาทีนี้ไม่ต้องคิดมากแล้ว ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าสุดท้ายนี้
นั่นน่ะดิ ครับ ครับ
จริงๆค่ะ เพื่อผลประโยชน์ของตัวท่านเองค่ะ
ยังไงคุณบอกเลย
โทรสั่งจองสินค้าเนี่ยนะคะ
ครับ
ที่หมายเลขนี้เท่านั้นค่ะ นั่นคือ 02-170-7111 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ 02-170-7111 เมื่อนะคะท่านโทรติดแล้วกรุณานะคะ
ครับ ครับ
แจ้งรหัสสินค้าก็คือดีจริงดิจิตอลหลังจากนั้นค่ะแจ้งชื่อเบอร์โทรศัพท์ของตัวท่านเองให้ชัดเจนนะคะระหว่างสายไปรอทีมงานติดต่อกลับ
ครับ โอ้โห
แต่ฟังดีๆนะคุณ
ครับ
ถ้าไม่มีใครโทรกลับเนี่ยแสดงว่าท่านแจ้งหมายเลขผิด
โอ้โหอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะฮะ
อ๋ออันนี้เสียดายโอกาสไง เพราะว่าอุตส่าห์โทรมาแล้ว แต่ท่านเนี่ยแจ้งหมายเลขผิดยังไม่พอเนี่ยนะคะคุณเนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์ทันที
ครับ ฮะ
ถูกตัดสิทธิ์เลยค่ะทันที
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วมันเป็นระบบไงคุณก็ต้องเข้าใจแต่ทีเนี้ยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องให้มันชัดเจนเสร็จแล้วเนี่ยนะคะคือต้องรอนะ
โอ้โห ครับ
สมมติว่าหลายคนบอกว่าอยากได้รายการเวลาแบบนี้อีก รายการที่แบบมาราคาพิเศษ มันไม่ได้มาบ่อยๆ
ไม่ได้มาบ่อยๆนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเห็นรายการมา คือคุณต้องรออย่างเดียวอ่ะคุณถึงสามารถที่จะมาแจ้งเหมือนเดิมได้แจ้งรหัสโทรกลับชื่อนู่นนี่นั่นอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยจำใช่
ครับ ครับ ลุ้นอีกไปแย่งกับชาวบ้านอีก
ท่านต้องรอนะคะ รายการดีๆ แบบนี้ออกอากาศอีกครั้งหนึ่งจึงจะได้เป็นเจ้าของนะคะ และเพื่อป้องกันการแอบอ้างไงยืนยันการสั่งซื้อตามหมายเลขที่ขึ้นหน้าจอเท่านั้น
ครับ
นั่นคือหมายเลข
021707111 021707111
ค่ะ งวดนี้ออกแน่นอน
ฮะ
งวดนี้ออกแน่นอน แค่ซื้อมาก็โชคดีแล้ว 999 เองนะคะ
<laughs> วิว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 นะฮะโอเค
เออ ค่ะ
นะอ่ะตอนนี้เวลาก็
หมดแล้วเหรอ
ฮะ
โหอะไรมันจะเร็วจัง
โอเค
นะคะ
นะครับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านเลยนะฮะ
ขอบคุณก่อนขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับที่ให้การสนับสนุนด้วยดีมาตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าโอกาสดีๆต่อๆไป
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ
นะฮะถ้าพบเจอแล้วก็เห็นรายการเรา on air เมื่อไหร่นะฮะรีบแจ้งรหัสทันทีนะครับดีจริงดิจิตอลนะฮะที่หมายเลข
ใช่ค่ะ
021707111 ครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยดีจิงไฮเทคนาฬิกาดิจิตอล2ระบบรุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับความนิยมสูงสุดในขณะนี้ เหมาะสำหรับทุกคนลุยได้ทุกสถานการณ์นาฬิกาดิจิตอลรุ่นแรกของโลกกันน้ำได้อย่างมั่นใจ มีตัวเลขที่ใหญ่สะใจและเข็มบอกเวลาแบบเรืองแสงดูในที่มืดเพิ่มแสงสว่างยามค่ำคืนสามารถส่งเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือได้ในยามฉุกเฉิน จากราคาปกติ 3,900 บาท ขายเพียง 999 บาท พิเศษโทรสั่งจองตอนนี้ แถมเสื้อดีจริงมูลค่า 500 บาท แจกให้ฟรีอีกหนึ่งตัว รีบโทรสั่งจองด่วน 02-170-7111 02-170-7111